จ้างผู้รับเหมาทำงานแล้วเรายังจำเป็นจะต้องมาคุมงานเองไหมอันนี้มีคนถามมานะครับก็ต้องบอกว่าจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ของเจ้าของบ้านที่เจอกันคืออะไรครับก็คือการที่จ้างผู้รับเหมามาครับและสุดท้ายเนี่ยไม่ทำงานตามสเปคนะครับทำได้ไม่ได้ตามที่มันควรจะเป็นแล้วก็อาจจะหนีไปทิ้งไปนะครับหรือว่าทำแล้วเนี่ยได้คุณภาพงานที่มันไม่ดีที่มันค่อนข้างจะชุ่ยหน่อยครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องแยกกันเป็นสองส่วนนะครับส่วนของคนที่รับจ้างเราทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนครับแล้วก็ส่วนของคนที่เข้าไปควบคุมครับว่าตัวช่างที่ทำครับทำได้ดีพอหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าในกรณีใหญ่ๆครับเป็นกรณีของการสร้างบ้านหรือว่าสร้างตึกสร้างอาคารครับเราก็อาจจะจ้างเป็นสถาปนิกนะครับหรือว่าวิศวกรครับให้มาช่วยตรวจให้นะครับว่าตัวตัวช่างผู้รับเหมาเนี่ยเขาทำงานโอเคหรือเปล่าครับแต่ว่าถ้าเป็นงานเล็กๆครับที่เราทำเองนะครับงานต่อเติมเล็กๆน้อยๆนี่แนะนำว่าอย่างน้อยครับเราเองในฐานะของตัวเจ้าของเองครับก็คงต้องเข้าไปดูนะครับว่างานเขาครับไปถึงไหนแล้วนะครับมันถึงในจุดที่ควรจะจ่ายตังค์หรือยังสำคัญที่สุดเลยนะครับหลายๆครั้งเวลาช่างเบิกเงินไปแล้วใช่ไหมครับเบิกเงินไปปั๊บบอกว่าเบิกไปซื้อของสุดท้ายปั๊บเบิกไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยแน่นอนครับสุดท้ายปัญหาที่จะเจอก็คือช่างทิ้งงานแล้วก็หนีงานครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดครับก็คือเราในฐานะเจ้าของครับต้องเข้าไปดูตลอดเวลาครับเช่นถ้าเขาบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับไปซื้อเหล็กมานะครับเพื่อจะทำวันนี้มาเหล็กอยู่ที่หน้างานหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆอย่างน้อยเราจะได้ระวังไว้ครับว่าช่างเนี่ยเขาอาจจะเอาเงินไปหมุนที่อื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจ่ายเงินทิ้งไปเยอะๆครับแน่นอนครับสุดท้ายเราจะโดนหนีงานแน่นอนครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมาก